Fun, fun, fun with phonics. In the alphabet fun. มาสนุกด้วยกันนะ The alphabet fun.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ The Alphabet's Fun เพื่อนๆสงสัยกันหรือเปล่าคะ ว่าวันนี้พวกเราจะได้สนุกกับเสียงของตัวอักษรอะไรนะ
Me, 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 me.
เพื่อนๆได้ยินกันหรือเปล่าคะ
Me, me, me.
เสียงมาจากทางนู้นด้วย มีมีมีหรือว่าจะเป็นเสียงของตัวอักษรในวันนี้ น่าสนุกแล้วค่ะเพื่อนๆ ออกัสว่าเราไปหาคำตอบด้วยกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
M, E, me, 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 me. This desert is incredibly hot.
ทะเลทรายช่างร้อนจริงๆเลย
Me, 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 me. Me, me. Me, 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 me. Me, me, me.
G. G.
Gum, M, E, me, gummy. They jump on the gummy. Me. Me. Me, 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 me. Me.
R.
Ah.
R.
M, E.
Army.
Army. There is a gummy bear army.
ว้าว กองทัพเยลลี่หมี
Me, me.
สุดยอดไปเลย
Me, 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 me. Me, me. Me, me. Me, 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 me. Me. Me, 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 me. Me. M, mum, M, E, me, mummy. They pretend to be mummies.
แกล้งทำเป็นมัมมี่ แล้วรีบวิ่งเร็ว
Me, me. Me, me. Me. Me, me.
Me. Cr E M E creamy. This cake is creamy.
ว้าว ครีมบนเค้กนี่น่ากินจังเลย
Let's eat together. Yummy! Me me!
เสียงมี่ที่เราได้ยินกันในตอนแรกก็คือเสียงของตัว M และตัว Y นั่นเองค่ะ มี่ วันนี้เป็นเรื่องราวของมี่ที่เป็นนักล่าสมบัติค่ะ เขาได้ไปล่าสมบัติในพีระมิดนั่นเอง มี่ได้เจอกับมัมมี่ที่เฝ้าอยู่หน้าห้องเก็บสมบัติค่ะ มี่จึงปลอมตัวกลายเป็นมัมมี่ และก็สามารถย่องเข้าไปในห้องเก็บสมบัติได้สำเร็จ ได้เจอกับสมบัติที่เป็นขนม น่ากินมากๆเลยนะคะ Looks so yummy ว่าแต่เพื่อนๆจำคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยมี่กันได้หรือเปล่าคะ ถ้ายังจำไม่ได้เราไปทบทวนคำศัพท์ด้วยกันเลยค่ะ ร้องตามออกัสเลยนะคะ One, two, three, let's go. G, um, gum.
G um gum.
M, E, me.
M E me.
Gummy, jelly.
Gummy เยลลี่
เก่งมากเลยค่ะ R E M E
R O M E
R E M E
R O M E
Army กองทัพ
Army กองทัพ
Awesome. M um mum.
อืมอ้ำมัม
M E me.
อืมอีมี่
Mummy mummy.
Mummy mummy.
เก่งมากๆเลยค่ะ K E M E
ค E M E
K E M E
ค E M E
Creamy ที่เป็นครีม
Creamy ที่เป็นครีม
Amazing และวันนี้พวกเราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์เพิ่มอีก 4 คำเลยนะคะ ได้เวลาของ Phonics Game แล้วค่ะ มาทดสอบการฟังของพวกเรากัน มีกล่องวิเศษมารอแล้วค่ะเพื่อนๆ มีกล่องตั้ง 3 ใบเลย เพื่อนๆจำกันให้ได้นะคะ ว่าในกล่อง 3 ใบนี้มีอะไรอยู่ข้างในบ้าง กล่องใบที่ 1 Mummy กล่องใบที่ 2 Army และกล่องใบที่ 3 Gummy จำกันได้แล้วใช่ไหมคะ งั้นคราวนี้พวกเรามาฟังเสียงแล้วทายกันดีกว่า ว่าเสียงที่พวกเราได้ยินอยู่ในกล่องใบไหน ฟังกันให้ดีๆนะคะ
Gummy.
อ๋อ คำว่า gummy นี่เอง ว่าแต่คำว่า gummy อยู่ในกล่องใบไหนคะเพื่อนๆ ใบที่หนึ่งนะคะ ออกัสคิดว่าน่าจะอยู่ในกล่องใบที่หนึ่งเหมือนกันค่ะ อ้าว ไม่ใช่กล่องใบที่หนึ่งค่ะ เรามาทวนกันอีกสักรอบดีกว่าค่ะ กล่องใบที่หนึ่ง Mummy กล่องใบที่สอง Army และกล่องใบที่สาม Gummy ออกัสว่าออกัสจำได้แล้วค่ะ งั้นเราไปฟังเสียงกันเลย
Gummy.
คำว่า gummy อยู่ในกล่องใบไหนคะเพื่อนๆ 3 นะคะ ออกัสคิดว่าน่าจะเป็นกล่องใบที่ 3 เหมือนกัน เย้ คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือกล่องใบที่ 3 คำว่า gummy ที่แปลว่าเยลลี่นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย Good job ได้เวลาของ Phonics Fun แล้วค่ะ ในช่วงนี้พวกเราจะใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกเสียงภาษาอังกฤษในแบบของตัวเองค่ะ น่าสนุกแล้วค่ะ เราไปดูผลงานจากเพื่อนๆทางบ้านกันเลย
Cr E M E creamy. This cake is creamy. Bye bye.
เยอะ อัม yum อืม อี มี่ yummy. It's yummy. บ๊ายบาย
โอ้โห คลิปวิดีโอที่เพื่อนๆส่งมา มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ Looks so yummy. ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีไอเดียเจ๋งๆ ในการออกเสียงภาษาอังกฤษในแบบของตัวเอง ก็สามารถส่งคลิปวิดีโอมาได้ทาง Facebook Fanpage The Alphabet's Fun ค่ะ ส่งเข้ามากันเยอะๆนะคะ ออกัสรอดูคลิปอยู่ และตอนนี้ก็หมดเวลาของ The Alphabet's Fun แล้วค่ะ มาติดตามชมกันนะคะ ว่าครั้งหน้าพวกเราจะได้สนุกกับเสียงของตัวอักษรอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
A said A I O. B said B. C said D said D.